ใส่ล็อกเก็ตทั้งทีต้องไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ต้องล็อกเก็ตแบบนี้สิถึงโดนใจวัยรุ่นอย่างเรา ลูกค้าเป็นคนที่มี detail เยอะมากนะคะสำหรับท่านนี้ยอมลงทุนออกแบบงานภาพวาดล็อกเก็ตคุณพ่อคุณแม่ เป็นภาพวาดนะคะ เป็นเหมือนภาพวาดสีที่เขา draft ลงเครื่องอะค่ะ แล้วก็ทำออกมาสวยงามมากวินเทจสุดๆ บวกกับงานเลี่ยมที่ลูกค้าไม่ได้ชอบแบบเหมือนคนทั่วไปนะคะ อยากได้งานผ่าหวายเธอ แล้วเขาก็แบบให้เราแบบแกะลายเบาๆ ร่วมสมัยใส่กับชุดของคุณพ่อคุณแม่ดูสิคะ โอ้โห ตัดเข้ากันดีมาก และเลี่ยมในสไตล์แบบสามหู เรียกว่าเป็น masterpiece ชิ้นเดียวในโลก เราออกแบบทำขึ้นใส่เองอะเธอ ดูดีจริง ๆ เลยค่ะสำหรับใครที่ยังไม่มีไอเดียแบบนี้นะคะ แล้วมีงบนะซอแนะนำให้ลูกค้าลองทำไอเดียเหมือนลูกค้าของซอท่านนี้ค่ะ วาดภาพเหมือนพ่อแม่ที่ไม่ใช่เป็นภาพถ่ายทั่วไป ออกแบบ background ให้ดูสวยงามแล้วใส่สไตล์แบบสามหูแบบกรอบผ่าหวายแกะลายอย่างเงี้ยคือจึ้งสุดๆ ยังไม่หมดแค่นั้นลูกค้ายังมาเลือกสร้อยคอแบบระดับเซียนปันปันห่วงคู่ตันยอดนิยมของร้านเรา ใส่คู่กับพระคู่ใจที่เราใส่ติดตัวมาตลอดเวลาแบบนี้คือฟินค่ะ ใส่ทุกวันได้ตลอดเวลาไม่ต้องถอดเลยรู้สึกมั่นใจเลยอะขอบพระคุณคุณสัตวรรษมากๆที่ตั้งใจเดินทางมาสั่งทำกับร้านของเรานะคะ ที่ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงแบบยกเซ็ตยกระบบแบบนี้เลยค่ะ